ำ
เอามายา <laughs> โอป้ากลับจากงานต้องเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็นอนตากแดดก่อน6 โมงนู่นแหละเพราะแดดร้อนๆอย่างนี้โอป้าต้องออกมานอนตากแดดก่อน
พี่รักก่อนสิ
แล้วโอป้าถึงจะไปทำเฟรนช์ฟรายให้หลานๆลูกกินก็ประมาณ6 โมงหรือ1 ทุ่ม 6 โมงครึ่ง
โอป้าพี่ดาต้องไปนอนตากแดดก่อนนะ
เนี่ยพี่โอป้าต้องไปนอนกลนตากแดดก่อนเพราะแดดวันนี้วันสุดท้าย
นอนกลนโกนกลนโกนดิ เลย
แบ่งเฉลี่ย
ทำไมมักซี่ไม่ได้ใส่สีแดง
อะไรอ่ะ
ทำไมมักซี่ไม่ได้ใส่สีแดง
ไม่รู้ เรื่องแต่งตัวไม่ได้ไปยุ่งเลย
หมูก็โครตราป๊าป๊าก็บอกหนูเองว่าต้องใส่แดง
ไม่รู้
เดี๋ยวดาด้วย
ว่าเรื่องใส่ฟุตบอลเนี่ยนะ อันนี้ไม่รู้นะคะเพราะไม่ได้จับเสื้อผ้าแต่งตัวฝรั่งน้อยแม่ไม่ได้ยุ่งเลยเรื่องแต่งตัว เอายูอย่าโยนอย่างนั้นดิต้องเก็บนะคะ
ฉันโยนบนนี้
นู่นน่ะ
อันนั้นมันวางอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยแล้วก็เก็บให้ด้วย ก้มลงเก็บให้ด้วย
ฉันโยนบนนี้ค่ะ
โอ้ยไปแล้วเอาก่อนแล้ว
เอ้ยอันนั้นนอนสุดท้ายนะ หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยพอดีแหละพอดีหมดแล้วก็ไม่เป็น
เวลาจะนอนนี่ใช่ไหมกินฟิตเตอร์น่ะ
นี่ไงพอดีเลย
หรือยังไง
โอเค
มาได้พาน้องกลับบ้านละ
ยายดาจะอยู่ไหม ยายดาอยู่ยายดาก็ไปโรงเรียนที่นี่พรุ่งนี้
ก็ปั่นจักรยานไป
ปั่นจักรยานไป
โอเคไหม
หืม
โอเคไหม
อะไร
นอนนี่
อันนี้ เอาฮอทดอกไหมห่อฮอทดอกไหมไปเอาไหม
หมู
หมดแล้ว
ไม่เอาแล้วงั้นอะ
เข็ด
นี่แผ่นไง อ่ะเก็บจานเข้าครัวกัน อันนี้ลงน้ำให้ด้วย เอ้ยเสร็จแล้วค่ะ เหลืออยู่แพ็ค อันนี้ห่อฮอทดอกทอดกินนะ สมัยก่อนโยนกิ้วทอด เยอะนะเนี่ยพูดถึงแพ็คนึงได้เยอะมากอันนี้แพ็คกว่าๆนะคะ
No. Naar dat zot gaan, zus dan naar je zot gaan. Hij is letterlijk op mijn kont aan liggen.
อยู่ก็อุ้มน้องขึ้นสิลูกปล่อยน้องตกลงไป อยู่ก็อุ้มน้องขึ้นสิ อยู่เมืองนอกเวลาเราทำของไส้กรอกลุงเปียปอเปี๊ยะ กระทงทองนะคะห่อกุ้งห่ออะไร
แซลมอนค่อยกินตอนเย็นกับยาย
ก็น้ำส้มตำก็ให้เขากินอีกอ่ะยายจะต้องไปทำให้อีกเหรอ น้ำส้มตำแตงน่ะเขาก็กินได้แล้วนะหั่นให้ลูกสิ น้ำตังแตงรสชาติก็นัวๆแล้วน่ะ อุ้มน้องมาระวังนะลูกน้องคานแล้วนะระวังน้องตกโซฟา <laughs> มาเอามานอกนี่มาลูกมา
แม่ฟัง
ครับ นี่มาม่าจับไม่ได้เอามาใส่ มือม้ากับเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กำลังก็เสร็จ
Ik haat dit. Ik haat babysitten.
อย่าพูดแบบนั้นลูก อย่าพูดแบบนั้น
Hij wil niet erin. Help hem. Ja, daar.
โอ้อ่ะเปื้อนก็เปื้อนแล้วก็ เอออ่ะช่วยยายช่วยยายจริงจริงอ่ะเจาะจริงจริงเจาะจริงจริงจริงเจาะจริงจริงดูสิเดี๋ยวมือเนี่ยมือแป้งเนี่ยเห็นปะกินปะ ฮะ อย่าอ้อนทำไมลูก อ้อนทำไม
Ja, 36.
ฮะ อ้อนทำไมเนี่ย อันนี้แบ่งไว้ให้ป๊าป๊าทอดชิมสักหน่อยเย็นนี้ อุ้ย แม่ว่าสโตมอ่ะจะอร่อยแล้วก็ทำ ซอสซีอิ๊วขาว
What is the
เหมือนสโตมอ่ะ อันนี้เอาไว้ให้หมาม่าไว้ให้ป๊าป๊า อันนี้ของคุณนายนะคะ ของคุณลูกสาว จริงๆอ่ะจริงจริง โอ้ยตาไกล
Ja,
นะตัวตุ่นจุดไหนนกแก้วอยู่ไหนลูก นกแก้วอยู่ไหน ฮะ โอ้ โอ้ อ่า